ที่นี่ที่เดียวครับชุมชน Ban Muang Ang ภูมิใจที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับแปลงใหญ่ที่สุดในอำเภอ Chom Thong และจังหวัดเชียงใหม่คุณภาพมาตรฐานดีที่สุดตัวจริงเสียงจริงต้องมาที่เมืองอางครับ วันนี้เรามีสมาชิก156 คนและมีอยู่400โรงเรือนนะครับรายได้ที่ได้มาก็ประมาณ17 กว่าล้านเพราะฉะนั้นไทยมีชุมชนได้มีความสุขนะครับ ก่อนที่มูลที่โครงการหลวงจะเข้ามาเราเจอปัญหาหลายด้านครับคือการอาชีพเราอยู่เป็นคนต้นน้ำในป่าเขาเราจะถูกมองเสมอว่า ทำไร่เลื่อนลอยซึ่งคำคำนี้เป็นคำที่แบบกระทบจิตใจพอไร่เลื่อนลอยหนึ่งเราใช้พื้นที่เยอะแหล่งต้นน้ำลำธารเราก็ไปถางไปทำไร่ก็มีนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือความแห้งแล้ง ถ้าเกิดไม่มีมูลที่โครงการหลวงที่นี่ไม่เกิดครับทุกอย่างของเราจะไปพี่เลี้ยงให้ทั้งหมดเลยแม้แต่การตลาดเรื่องคุณภาพเรื่องการขนส่งงานวิชาการของเราไปพี่เลี้ยงทุกเดือนเรามีการประชุมโดยทางนักวิชาการของเราจะมาดูให้เราสมมติว่าโรงไหนมีปัญหาเขาจะแจ้งเราทันทีว่าที่นี่มีปัญหามีมาเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องปฏิบัติอยู่ในกรอบตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีโครงการหลวงผมว่าลำบากครับไปไม่ได้ครับผม ผักอินทรีย์ก็ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือผักประณีตนะครับเพราะหัวใจสำคัญก็คือเราต้องอยู่กับมันดูแลมันใส่ใจกับมันให้ความอุ่นกับผักด้วยชาวบ้านที่นี่จะเข้าแปลงวันละ 2-3 รอบนะครับต้องไปเดินดูทุกวัน เกษตรกรเองต้องมีในเรื่องแผน ซึ่งแผนเนี่ยเราจะคอนแทคกับการตลาดกับนักวิชาการเขาจะดูให้เราว่า ปีเนี้ยในหนึ่งโรงเรียนจะปลูกได้ประมาณ10 รอบ อย่างผมตอนนี้จะเป็นของคะน้าเพราะคะน้าราคาจะสูงสุดแต่เดือนต่อไปผมต้องเป็นกวางตุ้งที่ราคาต่ำกว่าทุกคนต้องเหมือนกันเพราะนั้นเราจะมองเรื่องความเที่ยงธรรมและความยุติธรรมของเกษตรกรด้วยเพื่อจะไม่ได้ทะเลาะกันครับ นะครับถ้าสมมติเรามีกลุ่มเราสามารถเรามีแรงทำอะไรเยอะเราจะทำอะไรสักอย่างละทำได้เร็วแต่ถ้าทำคนเดียวมันทำยากเนาะเพราะนั้นการเป็นกลุ่มอ่ะมันมีความสำเร็จสูงกว่าแต่ถ้ากลุ่มไม่เข้าใจกันกลุ่มไม่ช่วยเหลือกันมันก็ไปไม่ได้เพราะนั้นหนึ่งกลุ่มต้องมีความรักความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันถึงจะพัฒนากลุ่มได้ครับ ผักอินทรีย์นะมันตอบโจทย์ทั้งชุมชน ทั้งส่วนตัวนะครับถ้ามองเรื่องในของชุมชนเนี่ยเราทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น คุณภาพชีวิตของคนเราดีขึ้นถ้าเราเดินทางเลือกเคมีสิ่งที่เราเป็นห่วงคือเกษตรกรของเราสุขภาพคนในชุมชนสุขภาพเกษตรกรแล้วก็อย่างเรามองพื้นที่ป่า จากที่เราทำมากับเกษตรอินทรีย์เราได้พื้นที่ฟื้นคืนมา 1,500 ไร่นะครับจากไร่หมุนเวียนเดิมก็คือทำให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและป่าฟื้นคืนด้วยครับผม
This is a success story of a community that was pushed by the Royal Project Foundation to practice sustainable agriculture. Organic farming not only increases farmers' income, but also fosters better quality of life. It's also a safe farming method for both producers and consumers while conserving natural resources and the environment. The Department of Agriculture has certified the farmers' organic plots under the Royal Project Foundation's area since 2004. In 2010, the Organic Agriculture Certification Thailand approved the IFOAM standard. Currently, the Royal Project Foundation has over 2,446 rai of land under organic production. This success model is also furthered by the Highland Research and Development Institute Public Organization, which aims to support and extend the Royal Project's alternative development model to other highlands within the nation. However, safe and eco-friendly agriculture is the best practice to improve quality of life, promote food security, and reduce global warming, leading to a healthy and eco-friendly choice for consumers. With more than 55 years of knowledge and experience, the Royal Project Foundation has shared solutions benefiting highland people, our people, and global people, contributing towards the mutual development of the Sustainable Development Goals set by the United Nations.